สวัสดีแฟน NEWSPLUS ครับมาอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงกันครับยังคงเป็นประเด็นที่แฟนคลับให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับหลังจากที่สาวโบว์ เมลดาเองนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความชวนสงสัยว่าตัวเองโสดเป็นข้อความภาษาอังกฤษครับซึ่งมีความหมายแปลไทยว่าอยู่เป็นโสดดีกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ซึ่งล่าสุดนะครับสาวโบเองได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการวันบันเทิงทางช่องวัน 31 ยอมรับว่าเลิกหนุ่มมิกจริงมีปัญหากันจริงแต่เป็นการพูดคุยระหว่างสองคนขอยุติความสัมพันธ์และยุติความสัมพันธ์เพียงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับส่วนสาเหตุในการเลิกลาในครั้งนี้สาวโบยังไม่สะดวกที่จะตอบครับสภาพจิตใจในตอนนี้ถือว่าโอเคขึ้นมากๆส่วนที่มีข่าวลือว่ามีหนุ่มทางช่อง 3 คอยดามใจสาวโบอยู่นั้นทางโบยืนยันอีกว่าไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนครับซึ่งล่าสุดนะครับทางหนุ่มมิกเองนะครับได้ออกมาเปิดใจถึงรักในครั้งนี้ผ่าน IG ส่วนตัวของตัวเองว่าผมขออนุญาตชี้แจงผ่านทางนี้ทางเดียวเลยนะครับเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับน้องเป็นไปตามข่าวเลยครับเราสองคนได้ยุติความสัมพันธ์กันลงแล้วจริงๆส่วนสาเหตุนั้นนะครับเป็นเพราะว่าทัศนคติและมุมมองชีวิตของเรานั้นต่างกันครับขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนคู่เราและขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมายืนยันนะครับว่าไม่มีเรื่องมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนเอาเป็นว่านะครับความสัมพันธ์ของคู่นี้ได้ปิดฉากลงแล้วจริงๆขอเป็นกำลังใจให้กับสาวโบและหนุ่มมิกในครั้งนี้ด้วยนะครับ